กันดารวิถีบทที่สามเป็นเรื่องของการแต่งตั้งคนเลวีให้ดูแลพระพาพระเจ้าปฏิบัติต่อคนเผ่าเลวีแตกต่างจากเผ่าอื่นพระองค์มีสถานที่พิเศษสำหรับเขาและพระองค์ทรงเตรียมบางอย่างสำหรับเขาหมายความว่าเราผู้ที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเราเนี่ยแหละเลวีสมัยนี้เนี่ยเนี่ยคนที่รับใช้พระเจ้าตั้งใจรับใช้พระเจ้าเนี่ยเป็นเลวีและพระเจ้าจะปฏิบัติต่อเราเตรียมบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษสำหรับเรากันดารวิถีบทที่สามข้อที่หนึ่งต่อไปนี้เป็นชาติพันธุ์ของอาโรนและโมเสสในช่วงเวลาที่พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสบนภูเขาซีนายต่อไปนี้เป็นชาติพันธุ์อย่างเงี้ยข้อความแบบนี้ปรากฏหลายครั้งในพระธรรมปฐมกาลเป็นการบอกเล่าเรื่องราวว่าใครเป็นเชื้อสายใครใครเป็นเชื้อสายใครก็จะพบมากในปฐมกาลแต่ในกันดารวิถีนี้เน้นเป็นพิเศษสำหรับเชื้อสายของโมเสสและก็อาโรนตอนนั้นพระเจ้าตรัสกับพวกเขาเนี่ยตอนนั้นเขายังอยู่ซีนายยังไม่ออกเดินทางยังไม่เคลื่อนพลแล้วก็พระเจ้าก็นอกจากแนะนำการนับจำนวนประชากรแนะนำการตั้งทัพการเคลื่อนทัพแล้วก็พูดกับโมเสสและอาโรนในบทนี้เป็นพิเศษอาโรนมีลูกสี่คนชื่อนาดับอาบิฮูเอลีอาซาและอิธามานาดับกับเอลีฮูเนี่ยดับไปแล้วเรียบร้อยนะดับไปก่อนเพราะว่าเขาไม่ยำเกรงพระเจ้าทำสิ่งชั่วร้ายก็เลยเสียชีวิตเพราะว่าในข้อที่สี่บอกว่านาดับอาบิฮูตายต่อเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเมื่อเขาทั้งสองเอาไฟต้องห้ามมาถวายแด่พระเจ้าดังนั้นเหลือน้องสองคนของเขาก็เลยทำหน้าที่แทนเรื่องของนาดับกับอาบิฮูปรากฏในเลวีนิติบทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงสามนะครับกันดารวิถีบทที่สามข้อที่ห้าพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าจงนำเผ่าเลวีมาใกล้และตั้งเขาไว้ต่อหน้าอาโรนปุโรหิตและให้พวกเขาเป็นผู้ช่วยของอาโรนบัดนี้คนเลวีถูกมอบหมายให้ช่วยเหลืออาโรนในงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพาคนเผ่าเลวีเนี่ยไม่ใช่ลูกหลานเลนโหลนของอาโรนคนเลวีเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าลูกหลานเลนโหลนของอาโรนเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันสองเนี่ยเป็นปุโรหิตแต่ว่าเป็นคนอื่นๆนะที่ไม่ใช่ตระกูลอาโรนแต่อยู่ในเผ่าเลวีเขาจะเรียกว่าเลวี มีหน้าที่ช่วยเหลืองานต่างๆในพระพลาแล้วก็ช่วยเหลืองานของอาโรนแล้วก็ลูกหลานของเขาที่มอบหมายให้ในข้อที่สิบสองบอกว่าคนเลวีมีหน้าที่อีกอันหนึ่งคือเป็นหน้าที่เป็นตัวแทนของบุตรหัวปีของคนอิสราเอลคือในบัญญัติของโมเสสบอกไว้ว่าลูกหัวปีเนี่ยลูกชายหัวปีต้องถวายให้กับพระเจ้าใช่ไหมทีนี้เนี่ยพวกนั้นก็ต้องออกไปรบด้วยใช่ไหมแล้วเอามาถวายพระเจ้าแล้วมารบได้ยังไงใช่ไหมดังนั้นทำอย่างนี้ก็คือว่าลูกของแนนเนี่ยเวลาจะถวายแด่พระเจ้าเนี่ยก็เอามาแต่ปรากฏว่าให้คนเลวีคนหนึ่งเป็นตัวแทนของลูกของแนนลูกของรูธอนาคตพอมีลูกเนี่ยมาถวายแด่พระเจ้าก็จะมีเลวีอีกคนหนึ่งใช้เลวีสองคนแทนลูกหัวปีของแต่ละคนหนึ่งครอบครัวจะมีลูกหัวปีแค่คนเดียวใช่ไหมแล้วก็หนึ่งครอบครัวเนี่ยก็จะมีเลวีเนี่ยทำหน้าที่แทน ด้วยเหตุนี้คนอิสราเอลก็เลยต้องเอาเงินหรือทรัพย์สินหรือต่างๆเนี่ยมาถวายให้กับคนเลวีไงคือเหมือนกับเป็นค่าจ้างมาช่วยรับใช้พระเจ้าแทนฉันนะอะไรประมาณนี้ก็คือบุตรหัวปีต้องถวายแด่พระเจ้าใช่ไหมแต่ไม่ต้องเอาคนเลวีเป็นตัวแทนถวายแทนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากตอนที่พระเจ้าทรงนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ในคืนปัสกาคืนแรกที่พระเจ้าบอกว่าให้ฆ่าแกะแล้วก็เอาเลือดทาที่วงกบประตูนั่นนะบอกว่าบุตรหัวปีทุกคนในอียิปต์จะต้องตายแต่ปรากฏว่าบุตรหัวปีของคนอิสราเอลเนี่ยรอดตายหมดเลยไม่ตายดังนั้นบุตรหัวปีของคนอิสราเอลเนี่ยจริงๆตายไปแล้วแต่ที่ยังรอดเนี่ยเพราะว่าเป็นของของพระเจ้าดังนั้นบุตรหัวปีทุกคนของคนอิสราเอลเป็นคนของพระเจ้าแต่ทีนี้เพื่อไม่ต้องให้มาทำงานในพระพาก็ให้ส่งตัวแทนให้เลวีหนึ่งคนเป็นตัวแทนของหนึ่งครอบครัวก็เลยนี่เป็นหน้าที่อันหนึ่งของคนเลวีนั่นเป็นเรื่องราวของคนเลวีในบทที่สามนี้ว่าพระเจ้าตั้งคนเลวีเพื่อจะมาปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในพระวิหารหน้าที่ของคนเลวีมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างต่อมาเป็นเรื่องของหน้าที่ของคนเลวีซึ่งระบุไว้ในบทที่สามข้อที่ยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบเก้าคนเลวีมีสามตระกูลใหญ่ๆเกอร์โชมโคฮาตแล้วก็เมราลีเขาจะปฏิบัติหน้าที่ในพระพาโดยที่พงศ์พันธุ์เกอร์โชมเนี่ยดูแลดังนั้นเกี่ยวกับม่านต่างๆที่อยู่ในพระพานะครับทางทิศใต้เนี่ยจะเป็นโคฮาตโคฮาตมี แปดพันหกร้อย คนหัวหน้าคือเอลีชาฟานโคฮาตทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับภายในเต็นท์ภายในพระพารวมทั้งการจุดตะเกียงการทำอะไรต่างๆในในนั้นด้วยแต่โคฮาตจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปในห้องอภิสุทธิสถานในพระพาเนี่ยมันมีสองชั้นเนาะชั้นนอกชั้นนอกกับชั้นในชั้นในเป็นที่ตั้งของหีบพันธสัญญาไอ้ชั้นในเนี่ยมีแต่มหาปุโรหิตเข้าไปได้ปีละครั้งเท่านั้นอีกพงศ์พันธุ์หนึ่งคือเกอร์โชนเกอร์โชนอยู่ทางทิศตะวันตกมี เจ็ดพันห้าร้อย คนหัวหน้าคือเอลียาสาทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการขนผ้าม่านผ้าคลุมเต็นท์อะไรต่างๆเนื่องจากผ้ามันใหญ่มากเยอะมากมันมีจำนวนมากเลยต้องใช้ทีมนี้เป็นขนอีกทีมหนึ่งเป็นทีมแผนกหามเสาหามแบกขนของหนักๆรุ่นเวอร์ชันหนักนะประมาณนี้อยู่ทางทิศเหนือ อย่างที่การบอกกางเต็นท์ใช่ไหมคนอิสราเอลเนี่ยการกางเต็นท์ตั้งแคมป์แบบนี้ใช่ไหม แล้วตรงกลางเนี่ยตรงกลางนี่จะเป็นเผ่าเลวี ทั้งสามตระกูลโคฮัตอยู่ด้านใต้ เมราลีด้านเหนือแล้วก็เกอร์โชนอยู่ด้านตะวันตกส่วนด้านตะวันออกเนี่ยจะเป็นอาโรนกับโมเสสแล้วก็ครอบครัวอยู่ด้านด้านหน้านี้ในทางทิศตะวันออก เวลาเขาเดินทางก็จะเดินใช้ทิศตะวันออกนำหน้าซึ่งในทางทิศตะวันออกเนี่ยไม่อนุญาตให้บุคคลอื่นเข้ามาใกล้ ในบริเวณนี้ถ้าเข้ามาจะถูกลงโทษถึงประหารชีวิต อะไรทำไมคนอื่นเข้ามาบริเวณนี้ไม่ได้คือเป็นอย่างนี้เนื่องจากพระพาอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วคนอิสราเอลเป็นล้านเลยเนาะแล้วก็ต้องมานมัสการพระเจ้ามาถวายเครื่องบูชามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเวลามาเนี่ยก็ให้มาที่พระพาเลยอย่ามาอย่ามาเยี่ยมโมเสสเยอะเกินไปเลยงั้นไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเนี่ยมันมาเช้าสายบ่ายเย็นเขาก็เลยเป็นเป็นเขตหวงห้ามบริเวณนี้ว่าอ๋อห้ามเข้ามาเป็นเขตพิเศษสำหรับอาโรนโมเสสแล้วก็บรรดาปุโรหิตทั้งหลาย บทที่สามข้อที่สี่สิบจนถึงข้อที่ห้าสิบเอ็ดพูดถึงการทดแทนบุตรหัวปีของคนอิสราเอลในข้อที่สี่สิบบอกว่าพระเจ้าตรัสโมเสสนะจงนับบุตรชายหัวปีของคนอิสราเอลตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไป แล้วจดชื่อเอาไว้แล้วหลังจากนั้นก็เอามาใช้ให้เลวีเนี่ยมามาทดแทนทีนี้ เขานับได้ สองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนซึ่งคนเลวีนับกันรวมๆกันแล้วมีอยู่ สองหมื่นสองพัน คน มันก็เกินไปสักหน่อยนึงเกินไปสองร้อยคนใช่ไหม แล้วก็ที่เกินเนี่ยทำยังไงดีพระเจ้าก็บอกอ๋อที่เกินเนี่ยก็เอาเงินมาชดใช้แทนเป็นแลกกับบุตรหัวปีข้อสี่หกค่าไถ่บุตรหัวปีของคนอิสราเอลจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบสามคนเนื่องจากไม่พอใช่คนเลวีมีไม่ถึงขาดไปสองร้อยเจ็ดสิบสามที่เกินเนี่ยก็ให้เก็บเงินคนละห้าเชเขลตามเชเขลนมัสการเชเขลนึงประมาณหกร้อยกรัมหกร้อยกรัมมาให้ ห้าเชเขลมอบให้กับอาโรนและก็ลูกๆของเขาเพื่อเป็นเป็นค่าไถ่แทนในทั้งสามตระกูลของคนเลวีเกอร์โชนดูแลเรื่อง เต็นท์ ผ้าม่านต่างๆเชือกต่างๆโคฮาตดูแลเครื่องใช้ภายในตะเกียงไส้ตะเกียงโต๊ะเครื่องบูชาต่างๆนะแล้วก็เมราลีดูแลพวกเสาพวกฐานรากพวกอะไรหนักๆก็แบ่งกันไปตามสามตระกูลนั้น บทนี้เราเห็นว่าพระเจ้าทรงให้การถวายตัวของเลวีเป็นการถวายตัวแบบตลอดชีวิตเลวีไม่สามารถทำไปสองปีเบื่อลาออกดีกว่าไปไปทำอย่างอื่นได้พอเป็นเลวีแล้วเป็นตลอดชีวิตเลวีทำหน้าที่เป็นตัวแทนของบุตรหัวปีทั้งหมดของคนอิสราเอลเลวีรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาแทนบุตรหัวปีทั้งหมดโดยปกติเนี่ยคนอิสราเอลทั้งหมดควรจะถวายตัวแด่พระเจ้ารับใช้พระเจ้าใช่ไหมแต่พระเจ้าตั้งระบบนี้คือระบบตัวแทนให้คนเลวีมารับใช้พระเจ้าแทนแล้วก็รับใช้พระเจ้าตลอดชีวิตของพวกเขาเราอาจจะไม่สามารถทำงานรับใช้บางอย่างได้เช่นไปเป็นมิชชันนารีหรือเทศนาหรือไปทำความสะอาดห้องครัวหรือต่างๆเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถทำหน้าที่เหล่านั้นได้เพราะว่าเราอาจจะไม่ถนัดหรือโอกาสไม่มีเวลาไม่อำนวยอะไรก็แล้วแต่แต่เรายังสามารถสนับสนุนคนเหล่านั้นได้โดยการอธิษฐานเผื่อโดยการถวายหรือว่าสนับสนุนด้านต่างๆก็ได้วันนี้แม้เราไปเป็นมิชชันนารีไม่ได้เราก็สามารถอธิษฐานเผื่อมิชชันนารีได้เราก็สามารถถวายทรัพย์เพื่อมิชชันนารีได้วันนี้แม้เราไม่มีโอกาสเทศนาแต่เราก็ยังสามารถส่งเสริมสนับสนุนสิ่งต่างๆสำหรับคนที่กล่าวพระคำเทศนาได้ก็เป็นวิธีเดียวกันคนเลวีจากตระกูลเกอร์โชมและโคฮาตและเมราลีรวมกันได้ สองห หมื่นสองพันสามร้อย คนแต่ว่าอ้าวเมื่อกี้บอกว่าทำไมได้แค่ สองหมื่นสองพัน คนเพราะว่าสามร้อยคนเนี่ยไม่นับเพราะว่าสามร้อยคนนี้เป็นบุตรหัวปีของเลวีเองคือเลวีเนี่ยเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาใช่ไหมแต่พอเลวีมีบุตรหัวปีบุตรหัวปีเนี่ยเอาไปแทนคนอื่นไม่ได้นะบุตรหัวปีนี้ต้องถวายแด่พระเจ้าด้วยสามร้อยคนก็เลยเหลือแค่ สองหมื่นสองพัน คนคนที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้าหรืออย่างพวกเราเนี่ยมารับใช้พระเจ้านั่นไม่ใช่เป็นสิทธิพิเศษที่เป็นข้ออ้างที่เราจะไม่ต้องทำตามกติกาของพระเจ้าเลวีเป็นคนรับใช้พระเจ้าใช่ไหมเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่ว่าเลวีก็ไม่มีข้อยกเว้นบุตรหัวปีของเลวียังคงต้องถวายแด่พระเจ้าเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อเรารับใช้พระเจ้าไม่ว่าทำอะไรก็ตามเราก็ยังคงต้องอยู่ในกฎของพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าโอ้เรารับใช้พระเจ้าเยอะเลยดังนั้นเราล่วงประเวณีได้เราโกหกนิดหน่อยได้เราอันนั้นไม่ได้เรายังคงอยู่ในกติกาของพระเจ้าเช่นเดียวกันถ้าเราสังเกตดูจำนวนครอบครัวของคนอิสราเอลทั้งหมดมีทั้งหมด สองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บุตรหัวปีคนเลวีมี สองหมื่นสองพัน คนซึ่งจริงๆถ้ารวมสามร้อยคนนั้นด้วยแทบจะพอดีกันด้วยซ้ำไปก็คือเห็นการจัดเตรียมของพระเจ้ามันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นคนตั้งสามล้านคนบุตรหัวปีมีจำนวนเกือบจะเป๊ะเลยเท่ากับคนเลวีนั้นเนี่ยดังนั้นเราจึงรู้ว่าการเกิดและเวลาที่เกิดเพศที่เกิดว่าเกิดเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทุกอย่างล้วนแต่อยู่ในแผนการอันดีเลิศของพระเจ้าทั้งสิ้นซึ่งดูสิสามล้านคนเกิดออกมาเป็นลูกชาย สองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คนมันเกือบจะเป๊ะกับคนเลวีอะไรขนาดนั้นเลยทั้งหมดอยู่ในแผนการของพระเจ้าดังนั้นวันนี้เราเกิดเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ตามจงรู้เถิดว่าอยู่ในแผนการของพระเจ้าเพราะว่าคนเลวีเนี่ยขาดไปแค่สองร้อยเจ็ดสิบสามคนจาก สองหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ไหมคิดเป็น หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ขาดไปซึ่งเชื่อว่าเป็นแผนการของพระเจ้าจัดเตรียมทำไมพระเจ้าไม่ให้พอดีเลยเพื่อว่าจะมีกฎบางอย่างเกิดขึ้นไงเอากฎว่าถ้าไม่พอดีก็ใช้บางอย่างทดแทนได้สรุปว่าพระเจ้ามีแผนกำหนดเอาไว้แล้วสำหรับเราแต่ละคนเพื่องานบางอย่างสำหรับคนรูเบนเบนจามินอิสคาพระเจ้ากำหนดเอาไว้สำหรับออกรบแต่ว่าสำหรับคนเลวีพระเจ้ากำหนดไว้สำหรับงานในพระวิหารเราก็เช่นเดียวกันพระเจ้าทรงเลือกและเรียกเราสำหรับหน้าที่บางอย่างที่เราได้รับในปัจจุบันและเมื่อพระเจ้าทรงเลือกและเรียกเราแล้วพระองค์จะประทานสิ่งที่จำเป็นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าให้แก่เราเสมอและเราสังเกตว่าแม้นบางอย่างเป็นงานรับใช้ที่เราทำไม่ได้หรือไม่มีโอกาสทำแต่เราสามารถร่วมรับพระพรกับงานรับใช้นั้นได้โดยการสนับสนุนคนที่รับใช้พระเจ้าเหล่านั้น